สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินข้าวด้วยกันนะ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม กับ ปลากระจก ปลาเค็มปลากระจก แล้วก็ปลาเผา มาทานด้วยกันนะคะ อากาศร้อนมากเลยเนาะ ร้อน ร้อนจนไม่รู้จะอยู่ยังไงเนาะ ร้อน เปิดพัดลมก็แล้วอะไรก็แล้ว บ้านเราไม่มีแอร์ก็เขาเนาะ ปลา ปลาไม่ไหม้ ปลาเผา อร่อย ปลาตะเพียนแม่น้ำ นี่ก็ล้อมเตาเหมือนเดิม ขายทั้งกุ้งทั้งปลาเต็มเลย ฤดูกาลนี้ก็คือฤดูกาลล้อมเตาใกล้จะปิดแล้วนะ เดี๋ยวพอน้ำแดงก็ปิดแล้วไม่ล้อมแล้วเตา ปลาก็จะหายาก ช่วงนี้เราก็มีปลากิน ทำปลาร้า หลักๆคือเราจะทำปลาร้าไว้ แล้วก็ขายพวกกุ้งพวกอะไรนะ อืม นำโชคบอกปลาเผา ไม่อยากกินเลยนำโชคว่า ไฟแรงไปหน่อยนะ อร่อย ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม อร่อยมาก ถ้าเราไปซื้อเขาอะ ไม่กี่ตัวเนาะ เป็นร้อยสองร้อยเนาะ อร่อย โอ้ยแสบตา กินได้ทั้งตัวนะ ปลาเนื้ออ่อน กระเทียม กระเทียมพริกไทยที่เราทอดเอง มันก็จะเกรียมๆซะหน่อย แต่อร่อย อากาศมันร้อนมากเนาะ ปลากระจกนะ บ้านบ้านอื่นเรียกอะไรบ้านคนอีสานเรียกปลาคาบของนะ ปลาคาบของเดินเป็นปลาแม่น้ำนะตัวใหญ่ บ้านเราเรียกปลากระจก มันมากเลยนะ อร่อย ตากแดด พักหนึ่งอ่ะแล้วก็มาทอด มัน ยิ่งถ้าได้ข้าว ร้อนๆนะ อร่อยเลย ข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อย มาทานข้าวด้วยกันนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ